นิชานะคะ เจอน้องแอ้มได้อีกทีวันที่ 2 นะคะ งานเกษตรบ้านพ่อ 2 มีนาคมนะคะ อ่างดอกกายอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะคะ ในวันนั้นนะคะ ก็มีศิลปินมากมายค่ะ พร้อมกับน้องแอ้มและพี่เวียงนฤมลนะคะ ผู้ใดอยู่ใกล้นะคะก็อย่าลืมมาเที่ยวงานเกษตรบ้านพ่อด้วยค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
ส่วนวันนั้นนะฮะก็ศิลปินก็วันเปิดงานก็จะเป็นไลอ้อนกาสมีส่วนคุณต่ายอรไทยก็จะเป็นวันที่ 3วันอาทิตย์ของมีนา แล้วอันนี้ส่วนอันนี้ของฝากจากร้านคุณตุ๊กนะคุณตุ๊กหม้อแกง
ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณร้านคุณปุ๊กหม้อแกงนะคะ
ครับก็ผมก็จะจัดร่วมกันสองคนนะครับ แล้วก็ยังไงฝากติดตามด้วยเดือนมีนาวันที่ 28 กุมภาถึงวันที่ 5 มีนาครับยังไงก็ฝากด้วยครับ ครับสวัสดีครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่มัน
หนูขอคลิปนี้ด้วยนะคะ เมื่อกี้หนูบอกว่าเอาไม้ขึ้นเอาไม้ขึ้นนางก็ยิ่งเอาลง บอกให้เอาไม้ขึ้นนางก็เอาลงนะ